And I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับเฮ้ยช่วงนี้ต้องยอมรับว่านะครับว่าพี่โคเนี่ยจัดหนักจัดเต็มจริงๆนะครับผมทั้งกิจกรรมเอ่ยนะครับผมทั้งแจกเอ่ยนะครับทั้งการอัปเดตเอ่ยและการมาของ Epic ใหม่ๆเอ่ยนะครับวันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่เซอร์ไพรส์พิเศษนิดนึงนะครับปกติเราจะทราบข้อมูลข่าวสารการอัปเดตทุกๆวันพฤหัสบดีหรืออย่างน้อยเนี่ยก็วันจันทร์เนาะหรือไม่ก็เคยแบบแพ็ควันเสาร์เนี่ย48 ชั่วโมงแต่วันนี้วันศุกร์ทุกคนมีกิจกรรมใหม่เด้งขึ้นมาที่ผมตื่นเต้นผมตื่นเลยนะครับผมบอกเลยนะครับเมื่อคืนก็นอนน้อยแล้วตื่นมาปุ๊บเอ้ยอะไรวะเนี่ย Countdown present นะครับ login ของขวัญมาอีกนะครับผมตอนแรกเอ๊ะเมื่อวานผมหลงข่าวสารไปหรือเปล่าวะเมื่อวานมันมีกิจกรรมนี้ไปหรือเปล่าวะนึกอยู่ประมาณ3วินาทีไม่ใช่ดิมันเพิ่งมาวันนี้กิจกรรมใหม่นะครับเดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยมาดูกิจกรรมใหม่ตรงนี้กันนะครับและรวมถึงมีข้อมูลหลุดออกมาด้วยนะครับเกี่ยวกับ Epic ใหม่ตำนานใหม่และต้องบอกเลยว่าเร้าใจแน่นอนครับผมเมื่อวานมีเปเล่มีปุสกัสใช่ปะกำลังรีวิวปุสกัสเลยนะไปติดตามช่อง bomzaghi4 review ด้วยนะครับเนอะรีวิวเปเล่ไปแล้วเมื่อคืนนี้นะครับไปติดตามกันด้วยนะครับผมเนาะวันนี้มีตำนานใหม่และต้องบอกว่าเป็นตำนานที่คุณต้องแบบเฮแน่นอนนะโดยเฉพาะเด็กพีนะฮะเดี๋ยวไปดูกันว่ามีใครบ้างนะครับผมแต่ก่อนอื่นขอดูไอกิจกรรมนี้ก่อนนะครับผมมันเป็นกิจกรรม login นะ countdown login นะครับผมเอ๊ะเขาดาวอะไรวะมันก็ไม่ใช่ช่วงปีใหม่นี่วะ <laughs> หรือว่าเป็นวันหยุดช่วงอะไร something ของสักอย่างหนึ่งหรือเปล่าอ๋อช่วงวันหยุดยาวนี่มันเป็นวันหยุดไทยเนี่ยไม่น่าจะเกี่ยวนะ <laughs> Login Present นะครับผมมันจะแบ่งเป็นช่วงๆนะครับผมก็จะมี 10 item Selector และของขวัญแบบสุ่มนะครับเดี๋ยวไปดูกันในรายละเอียดนะครับกดเข้าไปอ่านนิดนึงนะครับผมเริ่มต้นวันนี้นะวันที่ 11 นะฮะถึงวันที่ 21 นะครับผมเป็นเวลา 3 สัปดาห์เนาะไม่ถึง 3 สัปดาห์ดีประมาณ 20 วันนิดๆนะครับผมก็หมดวันที่ 21 นะฮะ 21 เดือน 7 นะครับผมก็คือวันจันทร์นะครับหมดวันจันทร์นะวันจันทร์ที่ 21 นะครับผมก็ไม่มีอะไรมากเลยกิจกรรมนี้แค่ login เข้าเกมครับพี่โคอยากให้ทุกคนเข้ามา login อย่างน้อยนะครับผมไม่ต้องทำอะไรนะครับผมก็จะมีของรางวัลนะครับผมให้เลือกหรืออะไรวะมันเป็นแบบให้เลือกนะครับทุกคนตามช่วงเวลาที่กำหนดนะครับประกอบไปด้วยมี 30 ทอง 300,000 GP รวมทั้งหมดนะครับผมแล้วก็ item booster นะครับแล้วก็ training program นะครับอันนี้ค่อนข้างดีนะเป็น item ที่เราได้ใช้บ่อยเหมือนกันนะครับ Select Booster ด้วยนะครับ100 ชิ้นด้วยเอาเด้ใครขาดแคลน booster อันนี้มาเว้ยแค่ขอแค่ login ทุกวันนะครับผมแต่ว่าการที่จะได้รับของรางวัลพวกนี้เนี่ยมันก็จะมีช่วงเวลาของมันนะครับผมเดี๋ยวผมจะอธิบายอย่างนี้นะให้เราดูตามรอบตามสีของกล่องของขวัญนะครับผมกล่องของขวัญมันก็จะมีเห็นไหมสีแดงนะครับสีขาวนะครับแล้วก็สีเงินเนาะภาพไม่ชัดนะฮะแล้วก็ สีทองนะครับผมก็จะมี4สีใช่ไหม login แต่ละวันนะครับเราก็จะได้กล่องของขวัญในแต่ละสีต่างกันนะครับอย่างเช่นวันนี้นะครับ login เข้าเกมปุ๊บเนี่ยเราจะได้ของขวัญกล่องสีแดงนะครับกล่องสีแดงเนี่ยมันก็จะมี item selector นะครับก็คือเป็นไอเทมที่เราเลือกได้ว่าเราอยากได้อะไรนะครับผมในกล่องของขวัญสีแดงนี้นะครับเราก็ดูว่ากล่องของขวัญสีแดงเนี่ยมันจะได้นี่ครับทอง30ทองนะครับผมไอเทมเพิ่ม skill นะครับผมแล้วก็ไอเทมเพิ่มตำแหน่งนะครับเฉพาะวันนี้ถึงวันที่11 11ถึง12วันนี้กับพรุ่งนี้เนาะพอ12ถึง13นะครับผมก็จะเป็นไอเทมกล่องของขวัญสีขาวกล่องของขวัญสีขาวมันก็จะเป็นเนี่ยเพิ่ม training program 300,000 GP นะครับแล้วก็เศษ booster นะครับนะก็ตามนี้เลยนะครับผมวันต่อๆไปก็จะเป็นสลับกันนะถ้าเป็นสีแดงกับสีขาวมันจะสลับกันนะครับส่วนไอ้ที่เป็นแบบของดีเนี่ยก็จะเป็นกล่องเงินกับกล่องทองนะครับผม <laughs> กล่องเงินกล่องทองคือวันที่19 20แล้วกล่องทองมีแค่รอบเดียวก็คือวันที่21 20กับ21นะครับผมก็จะมี100ทองในนั้นนะครับพร้อมกับไอเทม Advanced Skill แล้วก็เศษ booster นะครับ อ๋อก็ค่อนข้างดีเหมือนกันนะครับผมสำหรับกิจกรรมนี้นะครับอย่างเช่นวันแรกนี้นะครับผมก็เมื่อกี้ยังไม่ได้กดรับนะเมื่อกี้เหมือนจะค้างเกมเข้าในเกมอยู่นะครับผมปุ๊บอ๋อเมื่อกี้กดรับไปแล้วอยู่ในกล่องจดหมายนะครับแล้วกดรับแล้วมันจะอยู่กล่องจดหมายนะครับนี่ฮะ10 day log into ก็ยังเป็นกิจกรรมครบรอบ30 ปีอยู่นะนี่ครับนี่ก็จะเป็นกล่องของขวัญสีแดงเนาะสีแดงมันก็จะเลือกนะครับผมระหว่างทอง30ทองนะครับผมไอเทม training program นะครับเอ้ย skill training นะครับเพิ่ม skill นะครับแล้วก็เพิ่มตำแหน่งนะครับผมคุณอยากได้อะไรคุณก็เลือกอันนั้นเลยนะครับผมอันนี้ผมยังไม่เลือกนะว่าอันนี้เป็น ID iOS นะครับผมอยากจะเลือกทองเนี่ยต้องไปเลือกในทองใน iOS นะทองแยกกระเป๋ากันเผื่อใครไม่รู้นะครับเราเก็บไปเลือกในต่างระบบได้นะครับผมเนาะโอเคอันนี้ก็เป็นวันแรกนะครับผมค่อนข้างดีนะกิจกรรมนี้ค่อนข้างดีนะครับส่วน Epic ใหม่ที่ว่าเมื่อกี้นี้นะครับผมใครที่กำลังหลงระเริงกับการเปิดตามล่าแพ็คใหม่ๆนะครับเปิดตามล่าเปเล่นะครับผมชั่งใจไว้นิดนึงนะเตรียมทองเตรียมใจไว้นิดนึงนะครับผมเพราะว่าข้อมูลเนี่ยตอนนี้สายขุดข้อมูลขุดออกมานะครับมี Epic เพิ่มเข้ามาอีกเว้ยแล้วเพิ่มวันนี้นะเหมือนเพิ่งจะอัพมาวันนี้หรือเปล่าอะทำไมไม่เพิ่มเมื่อวานนะก็งงเหมือนกันนะครับผมคือ patch เมื่อวานเนี่ยนะก็มีตำนานใหม่เข้ามานะครับผมแพ็คปัจจุบันก็จะมีเปเล่ปุสกัสนะครับแล้วก็โยฮันครัฟใช่ป่ะแล้วแพ็ควันจันทร์นะครับผมก็จะเป็นเจเรจิบุฟฟอนนะครับผมแล้วก็ฟรานซ์เบคเคนบาวเออร์นะครับผมเดี๋ยวอันนี้ตัวใหม่นะฮะจิโอวานี่ฟานบองฮอสนะครับผมตำนานของอาร์เซนอลนะแล้วก็ทีมชาติเนเธอร์แลนด์นะครับแบ็กซ้ายอันนี้ก็มาใหม่เหมือนกันนะครับเป็น epic ใหม่เหมือนกันโอ้ตอนนี้ epic เข้ารัวๆเลยทุกคนเลยนะครับแล้วก็อันนี้กาก้าที่อยู่ในแพ็คของกิจกรรมเลือก epic ฟรีที่เปยที่เฉลยออกมาแค่ตัวเดียวแล้วก็เดี๋ยวมีอีก14ตัวตามมาในกิจกรรมใหม่นี้นะครับโอ้โห มันเยอะจริงๆทุกคนทั้งกิจกรรมเอ่ยทั้งแพ็คเอ่ยนี่หือตอนนี้ต้องบอกว่าทุ่มทุนสร้างจริงว่ะพี่โค love สุดๆ love พี่โคสุดๆยังไม่หมดเพียงแค่นี้นะทุกคนนะอันนี้เท่าที่เห็นที่เข้าแบบฐานข้อมูลใน database นะครับผมที่เป็นรูปร่างโมเดลที่เป็นแบบมีการ์ดนักเตะนะแล้วก็มีทรงนักเตะแล้วนะครับว่าตำแหน่งอะไร stat ค่าพลังอะไรนะครับผมแต่นอกเหนือจากนี้มันยังมีตัวที่แบบเข้ามาแค่โมเดลหน้าตานะครับยังไม่มีพวกค่าพลังอะไรต่างๆนานานะครับผมสายขุดออกมาวันนี้สดๆร้อนๆเลยเช้านี้นะครับมีใครบ้างบอกเลยว่าโคตรตื่นเต้นนะครับมันมีทั้งตำนานเก่าตำนานใหม่นะฮะตำนานเก่าร่างใหม่นะครับผมแล้วก็ตำนานใหม่เอี่ยมเลยนะครับเอาตำนานเก่าร่างใหม่ก่อนแล้วกันนะให้ดูเป็นรูปนะเพราะว่ามันยังไม่มีการ์ดเข้า database นะครับผมมันมีแค่รูปหน้านะรูปหน้าและแกะจากรูปหน้าออกมานะครับผมคนแรกนะครับบาติสตูต้าร่างใหม่นะครับผม skill ไม่รู้นะครับ <laughs> ไม่รู้ว่า2 boost เหมือนเปเล่ไหม <laughs> ยังไงบาติสตูต้าร่างใหม่ร่างทีมชาติอาร์เจนตินานะครับผมอาจจะธรรมดานะเป็นตัวเก่านะครับแพทริกไคเวิร์ดครับผมกับร่างของบาร์เซโลนานะครับอันนี้ก็ร่างใหม่นะครับผมปาติกเวล่ามาแล้วจ้าปาติกเวล่าถ้ารูปโมเดลแบบนี้มันเหมือนรูปเก่านะคือจริงๆบางคนอาจจะมองว่าเอารูปเก่ามาทำใหม่รูปอ้าวก็นักเตะเขาเลิกเล่นไปแล้วคุณจะไปหารูปใหม่ก็ต้องไปถ่ายปัจจุบันเขาอะปัจจุบันเขาก็อายุเท่าไหร่แล้วอะนะครับมันก็จะต้องเป็นภาพเก่าๆเท่านั้นนะครับผมเป็นรูปโปรไฟล์เก่านะครับมันก็ไม่มี action เดิมนอกจากทำแบบ AI ขึ้นมาแต่อันนี้คือก็ต้องเป็นเอาใน action ในชีวิตจริงอะเนาะก็เป็นภาพเก่าที่เคยทำการ์ดในการ์ด Iconic Moment นะครับผมการ์ด Epic การ์ด Legendary นะครับก็อาจจะซ้ำการ์ดเก่าไปไม่เป็นไรแต่ว่ามันเป็นการ์ดใหม่ <laughs> บาติเวล่ายังไม่รู้ว่าเป็นร่างอะไรเลยเป็นร่าง Destroyer เป็นร่าง Box to Box เป็นร่าง Anchorman ไม่รู้นะครับผมก็ตอนนี้มีแค่โมเดลนะเป็นรูปโมเดลนะครับผมแล้วก็ไม่แน่ใจว่าจะเป็นอาร์เซนอลหรือเปล่านะคือถ้าเอาจากสายขุดเขาขุดมาแล้วก็เลือกรูปนี้มาเนี่ยก็เราก็คิดว่าเป็นอาร์เซนอลไว้ก่อนเอาตามนี้ไว้ก่อนแล้วกันนะครับผมแต่ชัวร์ๆไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นอาร์เซนอลหรือฝรั่งเศสหรือยังไงนะครับผมส่วนปูโยนะครับถ้าเอาตามเขาเนี่ยก็จะเป็นทีมชาติสเปนนะครับทีมชาติสเปนนะครับผมร่างใหม่นะครับผมแล้วขาดได้ยังไงล่ะครับจะขาดคนนี้ได้ยังไงล่ะครับ มองตาเธอก็รู้ว่าเธอคือลูกชายสุดที่รัก <laughs> ทาเกฟุสะกุโบะ <laughs> ขาดผมได้ยังไงนะครับพี่คนอื่นระดับเทพๆระดับเทพนานทั้งนั้นเลยผมก็ต้องมาเช่นกันนะครับทาเกฟุสะคุโบะครับผมใครรอเจ้าหนูอยู่เน่ เทพวานอนสอนระเบียบครับผมกาเลตเบล ถ้าตามเอาตามเขามันก็จะเป็นเหมือนเสื้อทีมชาติเวลใช่ปะทีมชาติเวลนะครับผมก็เบลร่างล่าสุดร่าง big time ล่าสุดนี้ก็ยังโหดอยู่นะร่าง big time ของมาดริดนะครับผมหลายคนเอาไปเล่นปีกหรือบางคนเอาไปเล่นกองหน้าก็ยังโหดอยู่นะกาเลตเบลนะครับร่างนี้จะเป็นยังไงจะเป็น edge crossing จะเป็นร่างแบ็คหรือเปล่าวะ <laughs> หรือสเปอร์วะเนี่ยมันต้องทีมชาติเวลใช่ป่ะนะครับแกเรตเบลครับหรือว่าเป็นร่างโปรกอล์ฟวะ <laughs> คงไม่ใช่คนต่อมาครับมิเชลปาตินีครับผมถ้าเอาตามเขาเนี่ยก็จะเป็นรูปการ์ดของยูเวนตุสนะครับยูเวนตุสนะครับผมปาตินีนะโปเลียนลูกหนังนะครับผมนี่ก็เป็นตำนานใหม่ที่เข้ามาไม่นานมากนะครับในปี 2 ปีนี้เองนะครับก็เห็นไหมคุณเห็นไหมว่ามีตำนานใหม่ทยอยเข้ามาเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็คาซิยาสไอ้คาซิยาสเนี่ยมันจะมีแบบโมเดล ร่างของเฟเนบาเช่มาพักหนึ่งนะว่าจะเข้าแบบ Daily Game หรือเปล่าหรือยังไงนะครับผมแต่สุดท้ายปัจจุบันมันก็ยังไม่เข้านะครับอาจจะดูเหมือนว่า Daily Game เนี่ยจะสิ้นสุดแล้วหรือเปล่าไม่ต่อเวลาแล้วนะสิ้นสุดสิ้นเดือนนี้นะ Daily Game อ่ะนะ ก็ลุ้นอยู่ว่าจะต่ออีกหรือเปล่านะครับหรือว่าเกมมันจะอัปเดตใหญ่ครั้งหน้าปีเดือนหน้าตามข่าวลือหรือเปล่านะข่าวลือว่าจะอัปเดต 2026 เดือนหน้าหรือจริงหรือเปล่าเดี๋ยวเรื่องนี้เดี๋ยวผมขอแยกเป็นอีกคลิปไปแล้วกันนะครับเดี๋ยวไปหาข้อมูลเอาให้ชัวร์ๆนะครับเดี๋ยวเขาว่ากันอีกทีนึงนะครับผมส่วน Daily Game นะตอนนี้ก็ยังไม่ขยายเวลาส่วนคาซิยาสร่างที่ว่ากันว่าจะเป็น Daily Game ก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะมาเหมือนกันนะครับผมอันนี้เนี่ยไม่รู้ว่าจะเอาตามรูปหรือเปล่าถ้าเอาตามรูปมันก็จะเป็นร่างมาดริดนะครับผมก็เป็นอิเกคาซิยาสร่างใหม่นะครับยังไม่หมดนะจ๊ะมี2แถวนะครับ2แถวนะจ๊ะต่อมาครับฮิเดโตชินากาตะครับผมแล้วก็คืออันเนี้ย3ตัวจากนักเตะญี่ปุ่นเลยนะฮะแต่ว่าผมจำชื่อไม่ได้ ทาอุโระหรือเปล่านาคาฮาร่าโอ้จำชื่อไม่ได้นะอีก2คนนะขออภัยนะครับผมเนาะก็ตอนนี้มีแค่รูปนะครับมีแค่รูปนะผมจำไม่ได้ดูแบบเพียวๆสดๆเรียวๆนะครับผมเนาะถ้าใครจำได้ชื่อได้ก็บอกด้วยนะครับเอาเป็นว่า3 epic ของญี่ปุ่นนะครับนักเตะญี่ปุ่นแล้วก็คนนี้ครับคนนี้ครับคนนี้ครับว้าวหมูบินเวลูนี่จ้า โอ้โหเดี๋ยวลำโพงแตกเดี๋ยวลำโพงแตกอย่าพูดดังเวลูนี่ทุกคนเอ้ยใครรอเวลูนี่บ้างครับหมูบินจ๋าโอ้โหนี่มันยิ่งกว่าผมว่าอาจจะฮือฮายิ่งกว่าเปเล่ ระดับความสำเร็จระดับชื่อเสียงอาจจะไม่เท่าเปเล่แต่เอาถ้าแบบ FC อ่ะ FC นี่ก็ผมว่าไม่แพ้กันนะครับผมเวลูนี่จ้า แล้วกรอบนี่เขาใส่กรอบมานะก็ใส่เป็นกรอบแบบบัคคลาสสิกเลยนะครับผมเป็น World Classic เลยนะครับผมแต่ไม่รู้ว่ามันของจริงมันจะเป็นยังไงนะตอนนี้ย้ำอีกทีนึงนะครับผมมันมีแค่รูปโมเดลหน้าตานักเตะนะครับผมออกมานะครับแล้วก็เนี่ยคนเนี้ยคือหน้าของลูนี่นะครับมีการปั้นหน้าปั้นตาลูนี่ออกมาแล้วนะครับแต่ว่าตำแหน่งอะไรร่างปีไหนสไตล์อะไร stat อะไรมี skill พิเศษอะไรเนี่ยอันนี้ยังไม่มีใครรู้นะครับผมก็ตอนนี้ออกมาแค่แบบการแกะจากหน้าที่โครงหน้าที่ปั้นมาโมเดลที่ใส่มาในฐานข้อมูลนะครับผม เนาะอันนี้ไม่ใช่เป็นการคาดการณ์นะอันนี้ไม่ใช่เป็นการแบบว่ามโนขึ้นมาหรืออยากให้มานะครับมันมีเข้าเป็นโมเดลรูปร่างหน้าตาเข้ามาแล้วมันก็ต้องไปตาม step นะครับผมเดี๋ยวเอาโมเดลหน้าตานี้ก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีการ์ดโครงสร้างออกมานะครับแล้วก็ดูประกาศอย่างเป็นทางการอีกทีนึงนะครับว่าจะมาแบบไหนมาวันไหนนะครับผมแต่ตอนนี้มันมีความหวังแบบมากกว่าปกตินะครับผมมากกว่าที่เราเคยหวังว่าอยากให้เวลูนี่มาตอนนี้เข้าแล้วครับทุกคนนะเวลูนี่จ้าคุณอยากให้มาร่างทีมชาติอังกฤษเหมือนตามที่เขาทำมาหรือว่าจะเป็นร่างแมนยูไหมหรือร่างเอเวอร์ตันไหมแจกฟรี <laughs> เอาดิเอาอังกฤษไปก่อนแล้วกันใช่ไหมหรือยังไงนะครับต้องเท้าหนักแน่นอนอะเวลูนี่นะครับผมหรือจะมาเฮ้ยอย่ามาแบบตอนล่างแบบตอนล่างแบบเลย peak นะไม่เอานะล่างกองกลางไม่เอานะไปเล่นกองกลางพักหลังช่วงปลายไม่เอานะเอากองหน้านะหรือหน้าต่ำก็ได้นะครับผมเวลูนี่จ้าโอ้โหข่าวดีสุดๆยังไม่หมดนะครับผมมี เขาเรียกว่าอะไรนะจะใช้คำว่าอะไร3จอมยุทธนะครับผมจากกระบี่เย้ยยุทธจักรกระบี่ไร้เทียมทานนะ <laughs> หุ่นป่วยเอียงฉี่เศร้าฟงและฟงหวินครับ <laughs> หยอกหยอกหยอกอันนี้ดูเหมือนว่ามันจะเป็นแบบแคมเปญใหม่นะเป็นการ featuring กันกับเหมือนกับ กัปตันซึบาสะใช่ป่ะเหมือนกับที่กัปตันซึบาสะแล้วก็มีแบบโมเดลแบบไป featuring กันนะครับผมเอานักเตะจริงกับตัวละครในอนิเมะนะฮะมา featuring กันนะครับผมอันเนี้ยเป็นนักเตะจีนนะครับผมเนาะเป็นนักเตะทีมชาติจีนหรือตำนานของประเทศจีนนะครับผมนักเตะทีมชาติจีนนะแล้วหมาจีนคุณนึกถึงอะไรครับกำลังภายในฮะหนังจีนกำลังภายในไม่รู้ว่าเขาไป featuring กับอะไรนะ3คนนี้ผมไม่แน่ใจนะกระบี่อย่างหนึ่งหรือเปล่าไม่รู้ใครรู้บอกหน่อยนะหรือว่าจะเป็นการ์ตูนหรือจะเป็นอนิเมะนะฮะหรือว่ามังกรหยกดาบมังกรหยก ตูบูตึงเป็กเซียนอะไรไม่รู้อ่ะใครรู้บอกหน่อยเนาะนาเตียบอกกี้เอี้ยกล้วยอะไรเงี้ยนะครับใครรู้บอก <laughs> น่าจะเป็นการ featuring กับ หนังจีนกำลังภายในสักอย่างหนึ่งนะครับแล้วก็เอาตำนานของจีนเนี่ยมานะครับดีว่ะถ้าอย่างเงี้ยผมอยากให้มีแบบ featuring กับ หนังจักรวงของไทยบ้างเนาะเจ็ดเกาะเพราะอะไรนะเพชรเจ็ดสีมณีเจ็ดแสงเกาะเพชรเจ็ดสี <laughs> เวอร์แหละบอกอายุเลยบอกอายุเลยนี่คือภาพรวมของโมเดล epic ใหม่นะครับผมที่เข้ามาในฐานข้อมูลสดๆร้อนๆวันนี้เลยแต่รู้สึกว่ามันจะยังไม่ครบนะอาจจะมีแบบอันนี้ภาพนี้อาจจะยังไม่ครบนะเหมือนมีเอ็ดการ์ดาวิดด้วยหรือเปล่าคือมันขึ้นอยู่กับว่าคนที่แกะออกมาเนี่ยครับผมเขามองแบบมองออกแค่ไหนว่าโมเดลนี้เนี่ยเป็นหน้าตาของใครนะครับผมเวลูนี่จริงหรือเปล่านะโมเดลนี้อาจจะไม่ใช่เวลูนี่ก็ได้หรือไม่นะครับมันก็ยังไม่ได้ 100% นะครับแต่ว่ามันมีความหวังขึ้นมามากมากสุดๆเลยนะครับว่าโมเดลหน้าตาคนนี้เนี่ยคือพอดีว่าเขาไม่ได้เอาหน้าตามาให้ดูนะไม่งั้นเราจะช่วยกันวิเคราะห์ว่ามันเป็นลูนี่จริงหรือไม่นะครับผมแต่ถ้าออกมาแบบนี้เนี่ยโอกาสสูงมากๆนะครับผมเนาะก็ต้องไปตาม step นะอย่างที่บอกนะครับผมโมเดลหน้าออกมาก่อนแล้วก็โมเดลการ์ดแล้วก็รอประกาศอย่างเป็นทางการว่าจะเป็นแพ็คไหนนะครับโอ้โหข่าวดีสุดๆตอนนี้ love พี่โคสุดๆนะครับช่วงนี้เนาะอ่ะมีเซอร์ไพรส์กันได้ทุกวันไม่เว้นวันเลยวันนี้วันศุกร์แล้วเนี่ยนึกว่าจะนอนสบายๆนะครับโอเคครับประมาณนี้นะครับใครยังไม่ได้กดติดตามช่อง bomzaghi4 บอมสกี้รีวิวครับทุกช่องลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปเด้อคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับเปเล่รีวิวไปแล้วนะครับอย่าลืมนะครับในช่องบอมสกี้รีวิวนะครับฝากไปกดติดตามด้วยแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้ลาไปก่อนเด้อสวัสดีครับ